สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ วันเสาร์ที่ 26 ของเดือน ตุลาคม 2567 ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะ แนวทางของตัวเลขจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ แนวทางประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ก็ยังอีกบ่หลายมื้อเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ 26 แล้ว ยังอีกบ่หลายมื้อครับ ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้เป็นนิ่งๆ สภาพอากาศเป็นนิ่งๆ แต่ว่าหมอกหนาเด้พี่น้อง หมอกหลายมื้อนี้ อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ หมอกก็หลาย บ่ลมเด้มื้อนี้ หมอกหนาหมอกแฮงครับ อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นแนวทางของแอดพัดครับ แนวทางของแอดพัด แนวทางของใหญ่วิทย์ แนวทางของไก่ป่าครับ แนวทางคนไทบ้าน แอดนางน้อย แนวทางของพ่อหมายบุรีรัมย์ครับ แอดแสงเดือน แอดจอยเสือตัวที่ 12 แอดพุกกี้ ฝันเป็นจริงไอ้ไข่ให้โชค แนวทางของยอดเฮงครับ ผมกับพิมพ์ชื่อผิดอยู่ตัวนี้ บ่ได้เช็คเบิ่งคักเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของตัวเลขจากหลายสำนักหลายอาจารย์ ยังรอเบิ่งปลาอยู่พี่น้อง ยังรอเบิ่งปลาอยู่ ฟังข้อมูลแนวทางไปนำเนาะ มาเริ่มที่ใบแรกครับพี่น้องครับ ใบแรกนี่เป็นแนวทางยอดเฮงเด้อพี่น้องเด้อ เอามาให้เบิ่งทั้งครบเซตเลย แนวทางของยอดเฮง เพิ่นให้มา 524 ครับพี่น้องครับ แนวทางของยอดเฮง พ่อใหญ่ลาวเก็บเอาปลาบ่เบิด โอ้ แต่เสียดาย ส่วนใบนี้แนวทางของไอ้ไข่ให้โชคครับพี่น้องครับเลขท้าย2ตัวเนาะ60 61 64แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับพี่น้องครับชุดนี้เป็น ชุด3ตัวกับ2ตัว ชุดนี้689 68 69 89ครับ ส่วนใบนี้ฝันเป็นจริงพี่น้อง ฝันเป็นจริงเพิ่นให้มา63 61 69เพิ่นว่าหน้ามา6191ครับ6กับ9ก็ กลับหัวเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนชุดนี้ก็เป็นอีกชุดครับพี่น้องครับแนวทางฝันเป็นจริง ชุดนี้764 64 67 74ครับ เดี๋ยวพัน เด็กก็เขาส่งขึ้นนำ หมอกแห้งย่านส่งเปียก ไปต่อกันที่แนวทาง3ตัวบนครับของแอดกลม ไปไหนมา774 097 492 646 972 084ครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งไว้เนาะ อยู่หัวให้ไปหน้าคือเก่าครับพี่น้องครับย่างเลาะเบิ่งป่า จากที่มาเอาวัน พ่อใหญ่เราเอาบ่เบิด พ่อใหญ่เราเอาปลาบ่เบิด พวกนึงมันบืนออกมานี่มันจะเดี๋ยว เสร็จมารอเอาถุงมาหาเก็บเอาน้ำอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ส่วนใบนี้แนวทางบนชุดเต็มครับของแอดขาน ข้อมูลของอาจารย์เพิ่นก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับเด้อ คนบ่ได้มารอเบิ่งพี่น้อง ปลามันบืนออกมา มันต้องย่างรอเบิ่งพันคัดส่งเดี๋ยว เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งให้มันแล้วแล้วกันจังหยิบย่างรอเบิ่งปลา บ่ทันได้สวยดอกเฮาก็6 โมงกว่า ใบนี้แนวทางปูขาวครับเพิ่นให้มา86092เสียบข้อมูลไว้เนาะครับเนาะ ใบนี้แนวทางของแอดปีชาครับแอดปีชา เพิ่นให้มา82121ครับแถวด้านบน ล่าง9464ส่วนชุดนี้แนวทางแอดปุกกี้ครับไปเร็วจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเสียบข้อมูลด้วยครับเด้อ ใบนี้แนวทางเสือตัวที่12ครับ เป็นใบเขียน ข้อมูลของอาจารย์เพิ่นในงวดที่ผ่านมาพี่น้องนี่62ตรงบนครับ ข้อมูลในงวดนี้พี่น้อง2ตัวนี้อาจารย์เพิ่นให้มา4 9 5 9 6 9ส่วน3ตัวครับ3 4 9 1 6 9 3 6 9 6 6 9ขอบคุณข้อมูลอาจารย์นะครับเด้อ ใบนี้แนวทางแอดจอยครับ แอดจอยข้อมูลก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งไว้เซฟไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ไปต่อกันที่แนวทางบนเก้าชุดครับของแอดแสงเดือน ข้อมูลก็ตามนี้ครับพี่น้อง บน9ชุด ใบนี้แนวทางแอดติกครับพี่น้องครับแอดติกนี่ก็ พระในวิ่ง3ครับข้อมูลก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่อ่านเด้อครับเด้อ ส่วนใบนี้แนวทางพอใหม่บุรีรัมย์ครับ บนนี่เพิ่นให้702 02 70 72ล่าง4858ครับ ใบนี้แนวทางของแอดอีนางน้อยพี่น้อง แอดอีนางน้อยเพิ่นให้เด่น4กับ5มี0 4 4 3 4 6 5 0 5 3 5 6เพิ่นว่าวัดดวง7952ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางคนไทบ้านครับพี่น้อง มี0 3 7 7 3 5 3 7 0 3 3 5 0 7 1 3ครับ ข้อมูลแนวทางคนไทบ้านเนาะ ใบนี้แนวทางของไก่ป่าครับพี่น้องครับ ไก่ป่าบนนี่เพิ่นให้763 764 765 637 376ส่วน2ตัวล่าง13 14 15 45 35ฟังท่านบ่ครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะ ใบนี้แนวทางใหญ่วิทย์ครับใหญ่วิทย์ มี93 63 73เพิ่นว่าเป็นชุดบนครับล่างนี่เพิ่นให้มา94 95 96ในตารางเพิ่นเฮ็ดมาให้นี่บนนี่9367ล่าง9456ก็ลองพิจารณาจับคู่นอกเหนือจากที่เพิ่น จับคู่ให้เนาะครับพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าคิดมาคิดชอบแนวทางของใหญ่วิทย์เนาะครับเนาะ ใบนี้แนวทางของแอดเอกครับ เป็นชุดสรุปเพิ่นว่า บน736 836 36ล่าง29ครับพี่น้องครับ ปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดพัดพี่น้อง แอดพัดนี่เพิ่นให้เน้น0 3โต0 2 3 2โต0 2 0 3 2 3ครับแนวทางของแอดพัด ก็เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดน และขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับผมรักษาสุขภาพก็นำ พบพ้อคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ